สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนสำบายกันดีบ่จ้า มื้อนี้ได้ปลาแซลมอนกับกุ้งจากกุ้งลวก อืมมาเด้อจ้ามากินนำกัน กุ้งน้ำลายไหล <laughs> เพราะว่าบ่ได้กินอาหารอยู่มื้อนี้อืมเพิ่งได้กินเพิ่งอั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ววันหยุดเนาะมื้อนี้หยุดซักผ้าซักแพรแล้วก็เลย อืมเราแต่ได้กินจนว่าตอนนี้ก็สิห้าโมงแล้วพี่น้อง อืม กุ้งลวกอะพี่น้อง เพราะว่าข้อยลองกินดิบแล้ว ลองกินดิบแล้วมันกินบ่ได้พี่น้อง อืม กินบ่ได้ก็เลยต้องลวก แต่ว่าปลานี่ก็บ่รู้ว่าสิกินได้บ่ได้ เพราะว่าเคยกินดิบอยู่ ก็เคยกินอยู่ครั้งแรก แต่ว่าก็บ่ค่อยบ่ค่อยถูกปากว่าซั่นเถาะ เพราะว่าคนบ่คนบ่กินดิบเนาะ อืม ก็มาลองกินเบิ่งมามาจ้ะมากินนำกันแซ่บๆเลยนี่น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มข้นๆเลยจ้ะ อืม ผักก็มีผักไอ้เนี่ย ผัก ผักอิหยังดอกนี่ผักกาดแม่นบ่ก็บ่รู้คือกันว่าเขาเอิ้นผักอิหยังลืมแล้ว แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มีผักชีผักชีป้อมจ้ะ มามาเด้อจ้ะมากินนำกัน ใส่มือจ้ะ น้ำจิ้มเฮ็ดแบบสะใจเลยพี่น้อง เผ็ดๆเลยจ้ะสุดยอดแซ่บก็หาหม้องวางน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง เห็นบ่ก็มีหม้องวางน้ำจิ้มเดี๋ยวนะจัดสถานที่ก่อนอืมอืมเนื้อหวานพี่น้องหั่นชิ้นบ่ใหญ่บ่น้อยจ้ะ เป็นบ่อืมน้ำจิ้มแซ่บแซ่บพี่น้อง อืมเฮ็ดเองข้นๆเผ็ดๆ แซ่บพี่น้อง ก็สิราดกันเด้อ ราดจั่งซี้จึงกินง่ายเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง มานั่งกินอยู่ในห้องห้องนอนเก่าพี่น้อง เพราะว่าสามีอยู่ข้างนอก สามีเล่นเกมเสียงดัง จิ้มสุดยอดเลยพี่น้อง เกิดมากับมีเตือนนี่แหละพี่น้องกินน้ำจิ้มแซ่บอืมกินเผ็ดน้ำมูกไหลกินเผ็ดตำใดตำหนึ่งข่อยน้ำมูกไหลโลดพี่น้องแล้วก็มักมักเด้อ สุดยอด อืม เนื้อนุ่มหวานดีพี่น้องอืม บ้านนี่ เฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยจ้ะพี่น้อง อยู่ผู้เดียว มื้อใดอยู่กับ มื้อใดที่ คนที่ว่าเฮ็ดนำกันน่ะไปอ่ะบ่ค่อยเมื่อยปานใดมื้อใดเขาหยุดนี่เมื่อยจ้ะ อยู่ผู้เดียว เจ้าก็เริ่มจะชินแล้ว ตั้งแต่ไปเฮ็ดแรกๆจ้ะโอ้ก็ปวดมือเมิดปวดมือปวดแขนเลยพี่น้องพวกมือนี่เริ่มจะชินแล้วบ่บ่บ่ค่อยปวดปานใด เอาชิ้นนี้คือยาวคือใหญ่แต่ เด้อ ถ้ามันสิแซ่บเด้อพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้ม อืม ถ้าน้ำจิ้ม ถ้าอาหารนี่สิดีสิหรูปานใดก็ช่าง น้ำจิ้มบ่แซ่บก็บ่แซ่บอีหลี อืม ขึ้นอยู่กับน้ำจิ้ม น่ากินบ่จ้ะ เอาส่ำนี้เนาะจ้ะ คลิปมันจะยาว เพราะว่าขี้คร้านไปตัดต่อ ฮอดสิบนาทีก็สิเซาจ้ะ เพราะว่าถ้าเลยสิบนาทีนี่มันต้องไปตัดต่อ อืม สามีมาแอบเบิ่งอีกแล้ว มักจอบดีแท้ มักจอบดีดีแต่ว่าให้เข้าบ่เข้าจ้ะ ให้เข้ากล้องบ่เข้า มักจอบเมีย อืม ทั้งกินทั้งไห้พี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะจ้ะ อืม คลิปหน้า ถ้าพ้อกันคลิปหน้า เนาะกินเบิดเนาะ ถ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ